จะเอาไปเดี๋ยวจะจับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมขามารับประทานทุเรียนบุฟเฟ่ที่สวนมหาลาภปักธงชัยนครราชสีมาก็มีสองรอบสิบโมงเช้าถึงเที่ยงแล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสี่ปากช่อง
ปากช่องค่ะปากช่องค่ะคุณแม่
เสร็จแล้วนะมันมีเงาะเน่าๆนะคะขายแพงชิบหายเราตั้งเจ็ดสิบเงาะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ กินแล้วแม่งเอากลับบ้านแม่งเลยขายเราตั้งเจ็ดสิบโคตรเหี้ยเลยนี่ลำไยด้วยลำไยอะไรก็ไม่รู้วิญญาณลำไยเนี่ยวิญญาณลำไยเนี่ย
ไม่ได้ค่ะคุณแม่ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะบุฟเฟ่ห้ามเอากลับค่ะบุฟเฟ่ห้ามเอากลับ
ทำไมอ่ะ ก็มันเน่าไง
มันไม่เน่าไม่ได้ค่ะ
ทำไมขายแพงอ่ะ
มันอร่อยค่ะ
หัวตั้งแปดร้อยห้าสิบ ฉันยังแดกไม่อิ่มจะเอาไปแดกในรถ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะบุฟเฟ่ต้องมาที่นี่
งั้นเอาทุเรียน ไม่ได้กูก็เอาทุเรียน
ทุเรียนขีดละร้อยค่ะคุณแม่เท่ากับเนี่ย
เอาแม่งไปทั้งเข่งนี้เลย
พี่เอกพี่เอกจับจับจับขโมยก่อนไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
อะไรอะ
ขีดละร้อยค่ะคุณแม่เท่ากับ
กูมากทุเรียนคุ้มมากเลย จะตบด้วยทุเรียนเลยเนี่ย
ไม่ได้ค่ะต้องพี่คนนี้เขาห้ามเอากลับ
หัวตั้งแปดร้อยห้าสิบกูยังแดกไม่อิ่มจะไปแดกต่อตรงโน้นไงใต้ต้นทุเรียนไง
เมื่อกี้คุณแม่แดกจนจะขี้ออกเลยครับ
ก็แกบอกว่าแดกใต้ต้นทุเรียนได้ฉันจะไปแดกใต้ต้นทุเรียนไง
ไม่ได้ค่ะ
แกบอกว่าแดกชั่วโมงครึ่งฉันแดกแค่ครึ่งชั่วโมงเองฉันจะไปแดกใต้ต้นทุเรียนไง
นอนนอนรอครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงค่อยมากินใหม่ครับ
เอานี้ก็ได้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปกินใต้ต้นทุเรียน
ไปกินไปไปกินกับเพื่อนผมดีกว่าหน่อย
อะไร ไหน
สอง
นั่นมันควาย
เขาให้กินเขตนี้ครับคุณแม่ครับ
โอ้โห หัวละแปดร้อยห้าสิบ walk in เข้ามาเขาบอกว่าแปดร้อยห้าสิบแต่ถ้าจองผ่านเพจมหาลาภสวนเนี่ยพันห้าร้อยไร่รวยชิบหายเจ้าของรวยเป็นแสนล้านอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นเจ้าของโรงแรมเนี่ยโรงแรมอะไร
เขาใหญ่ลำตะคอง
เขาใหญ่ลำตะคองโคตรเค็มกูมานี่ walk in เข้ามาแปดร้อยห้าสิบขอไปเอานี่ไปแดกใต้ต้นทุเรียนไปแดกกับควายเนี่ยมันไม่ให้กูแดก บอกแม่งเด็กทุเรียนนี่เลยมึง